ผัดกะเพราค่ะ ผัดกะเพรา สวัสดีค่ะเพื่อนๆท่านผู้ชม วันนี้มาผัดกะเพราแบบมีอะไรอยู่ในตู้เย็นเราก็จะผัดแบบนั้น มันก็เป็นอาหารที่ ที่มีเหลือแค่นี้ในตู้เย็นกำลังฝากเขาซื้ออยู่ ค่ะ แล้วก็เริ่มด้วย นี่ค่ะ อืม ลูกชิ้นหมู ลูกชิ้นหมูเป็นลูกชิ้นเอ็นหมูนะคะ แล้วก็ไส้กรอก ไส้กรอก เอาสองอย่างนี้คั่วก่อนค่ะ คั่วบนกระทะ แล้วก็ที่จริงก่อนหน้านี้ก็จิ้มกับน้ำจิ้มตัวนี้ น้ำจิ้มลูกชิ้นซื้อมาแล้วก็กินไปหนึ่งมื้อละ คือคั่วอย่างละถุงแล้วค่ะ ไม่อยากใส่น้ำมันก็คั่วใส่กระทะ แห้งๆก็กินเล่นๆไปแล้วก็ พอดีมันกินไม่หมด ไม่ใช่ของเหลือนะ ของกินไม่หมดค่ะ ก็เลย เก็บใส่กล่องไว้ก่อน เมื่อเช้าไม่รู้จะทำอะไรกินก็เนี่ยเช้านี้ก็เลย นี่ค่ะ ที่แย่งน้อง อาหารน้องหมากลืนไก่กลืนไก่ของเรา เราซื้อมาไว้เป็นใส่ถุงถุงละครึ่งกิโลครึ่งกิโลก็เหลือสองถุงสุดท้าย แบ่งมานิดนึงค่ะ เอาน้ำมันใส่กระทะ น้ำมันถั่วเหลืองใส่กระทะปุ๊บ นิดเดียวใส่นิดเดียวนะคะ โขลกกระเทียม โขลกพริกขี้หนูสวน โขลกพริกไทยดำ เกลือนิดนึงเข้าด้วยกันนะคะ ตั้งกระทะให้ร้อนเอาน้ำมันใส่ลงไปนิดเดียว แล้วก็พอน้ำมันร้อนปุ๊บก็ใส่เครื่องที่โขลกเนี่ยลงไป พอใส่เครื่องที่โขลกลงไปแล้วก็เอา เอากลืนใส่ก่อนตามด้วยพอพอพอเอ่อพริก กระเทียมแล้วก็อะไรพริกไทยอ่ะเกลือที่โขลกอ่ะมันมันร้อนแล้วมันเริ่มเหลืองหน่อยๆหอมๆแล้วเราก็ค่อยใส่กลืนลงไปเพราะว่ากลืนยังยังยังดิบอยู่ใช่ไหมคะเพราะนั้นเอากลืนใส่ลงไปกลืนใส่นิดเดียวขอแบ่งเข้ามาน้อยนึงแบ่งน้องๆมาน้อยนึงเพราะว่าปกติตัวเองยังไม่ค่อยกินหรอกค่ะแล้วก็พอใส่กลืนมาน้อยนึงแล้วก็ผัดผัดผัดรีบเอาหอมหัวใหญ่ใส่เลยพริกอันนี้คือพริกหยวกเนี่ยที่หั่นแฉลบๆเนี่ยค่ะใส่ลงผัดลงไปก่อนให้มันสุกพอสุกปุ๊บเนื่องจากว่าลูกชิ้นเอ็นหมูเนี่ยมันสุกมาแล้วไส้กรอกก็สุกมาแล้วเพราะนั้นเราก็พอพวกนี้สุกปุ๊บเราก็เริ่มปรุงรสแล้วก็เอานี่ใส่ลงไปเลยค่ะทั้งหมดเนี่ยที่มีอยู่ใส่ลงไปผัดผัดผัดปรุงรสเลยค่ะใส่น้ำปลานิดนึงใส่ซีอิ๊วขาวหน่อยนึงใส่ผงปรุงรสนะคะให้รสกลมกล่อมยกเว้นน้ำตาลที่เราจะไม่ใส่นะคะใส่น้ำมันงาด้วยเออนะคะพออร่อยอร่อย เติมน้ำนิดนึงเพื่อให้เกิดความนัวของเครื่องเข้ากัน แล้วก็พอจะเอาขึ้นปุ๊บเรากะเพราใส่ค่ะ ใส่กะเพราด้วย จะได้หอมกะเพรา กลายเป็นของอร่อยนะคะ ของเหลือในตู้เย็นนะคะ ในการของที่อร่อยมาก กับข้าวสวยร้อนๆ รับประทานนี่รับประทานไปครึ่งจานนะคะ นึกได้ เฮ้ย เดี๋ยวถ่ายคลิปให้ท่านผู้ชมชมก่อนว่าเนี่ย เออ เขาเรียก สมัยก่อนเขาเรียกว่าผัดพัฒนาผัดส่งเดช <laughs> นะคะ มีอะไรในตู้เย็นเอามาผัดให้หมดค่ะ เนี่ยค่ะ ก็ได้ของอร่อยแซ่บๆ มาทานด้วยกันค่ะ เป็นมื้อเช้าเลยค่ะ มื้อเช้าที่หนักอย่างเดียวค่ะ ผัดพริกใส่กะเพรา ไม่รู้ผัดพริกหรือผัดกะเพราแต่ใส่กะเพราด้วยใส่พริกด้วย ข้าวสวยร้อนๆ แค่เนี้ยสบายนะคะ แล้วก็ดื่มน้ำร้อนตามเนาะ ทานด้วยกันนะคะ อาหารเช้าค่ะ สวัสดีค่ะ